เขาบอกว่าโฮจิมินห์แห่งนี้ค่ะ ขึ้นชื่อมากเลยในเรื่องของความงามของตึกอาคารต่างๆนะคะ เพราะตึกส่วนมากอ่ะในเมืองแห่งนี้อ่ะเป็นตึกเก่าค่ะ ตึกโบราณ งานสถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือนนะคะ ถูกอนุรักษ์ไว้อย่างดีเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่อ่ะเป็นงานสไตล์ French Colonial ค่ะ สถาปัตยกรรมที่ผสมระหว่างตะวันตกและตะวันออกค่ะ ทำให้เมืองโฮจิมินห์แห่งนี้เนี่ยสวยงามและมีเสน่ห์ แถมยังมีกลิ่นอายของความเป็นยุโรปมากเลยนะคะ ภายในเมืองมีบรรยากาศสบายๆค่ะ สถานที่เที่ยวหลักที่มีชื่อเสียงอ่ะ ส่วนมากก็เดินถึงกันได้แทบทั้งหมดเลยค่ะ ผู้คนตามท้องถนนค่อนข้างเยอะเลย คนในเมืองนี้ส่วนใหญ่นะคะ ชอบทำกิจกรรม outdoor ค่ะ มีทั้งเด็กๆนักเรียนนะคะ ที่ออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน กลุ่มเพื่อน กลุ่มคู่รักที่ออกมาเดินเล่นนั่งเล่นในสวน มากกว่าการไปเดินห้างค่ะ ยิ่งตรงบริเวณนี้จัตุรัสโฮจิมินห์ถือว่าเป็นศูนย์รวมเหล่าชาวเมืองและก็วัยรุ่นของที่นี่เลยค่ะ ลักษณะพื้นที่ก็เป็นเหมือนทางเดินขนาดใหญ่ค่ะ มีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมนะคะ มีลานน้ำพุ และบางทีมีการจัดแสดงแสงสีเสียงยามค่ำคืนด้วยนะคะ ตึกคาเฟ่อพาร์ตเมนต์ที่หลายๆคนต้องเคยได้ยินชื่อค่ะ ก็ตั้งอยู่ในบริเวณจัตุรัสโฮจิมินห์แห่งนี้เหมือนกัน ลักษณะนะคะ เป็นตึกเก่าๆที่เอามาปรับปรุงให้เป็นร้านกาแฟทั้งตึกเลย ถือเป็นสถานที่ยอดนิยมของทั้งวัยรุ่นในเมือง และเป็นสถานที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ ด้วยความที่โฮจิมินห์เป็นเมืองแห่งความชิลค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆก็ยังเจอมุมสวยๆและสถานที่สำคัญสำคัญอีกหลายจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์โฮจิมินห์นะคะ อนุสาวรีย์ของอดีตประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีของเวียดนามค่ะ Ho Chi Minh City ฮอลล์ค่ะ ตึกสวยๆสีเหลืองโดดเด่นด้วยสไตล์โคโลเนียล ด้านหลังมุมนั้นค่ะ โดยตึกนี้นะคะสร้างขึ้นมาตามแบบสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะไม่อนุญาตให้เข้าไปชมภายในนะคะ เนื่องจากเป็นที่ทำการของส่วนราชการต่างๆในนครโฮจิมินห์ค่ะ แต่ว่าสามารถเดินชมบริเวณโดยรอบตัวอาคารได้หมดเลยค่ะ
สำหรับการเดินทางไปในเมืองค่ะก็ สะดวกเหมือนกันเพราะว่าไปแท็กซี่ทุกครั้งเลย แค่ให้ทางโรงแรมนะคะเขาเรียกแท็กซี่ให้เราแล้วเราก็ รอแล้วก็ขึ้นแท็กซี่มาเลยง่ายมากสะดวกมากเลยค่ะอาจจะหาคนพูดภาษาอังกฤษได้ยากนิดนึงแต่ว่า เขาจะแบบพอดู map แล้วเขาก็จะรู้เลยว่าโอเคเราอยากจะไปไหนตรงไหน แล้วก็แท็กซี่ก็เป็นมิเตอร์อะค่ะราคาก็โอเคอยู่ง่ายสะดวกเดินทางสบาย
Ho Chi Minh Fine Art Museum ค่ะ หนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโฮจิมินห์ จากภายนอกนะคะ ตัวตึกมีความเป็น colonial ค่ะ สวยงามมากเลย และตึกนี้นะคะยังเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นตึกที่หรูหราที่สุดในเมืองโฮจิมินห์ในช่วงยุคสมัยของการตกเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งมุมถ่ายรูปของตึกนี้นะคะ สวยงามแล้วก็เยอะมากๆเลย แถมยังเป็นสถานที่ที่รวบรวมผลงานศิลปะเก่าแก่ของเวียดนามไว้มากมายเลยค่ะ ถือเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวอย่างเราๆอ่ะไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
Ho Chi Minh City Fine Art ค่ะ อยู่ในเมืองอะค่ะ แล้วก็มาเนี่ยมันเหมือนเป็นบรรยากาศที่แบบมีความย้อนยุคนิดนึง แล้วก็ตึกเขาอะมีความแบบโบราณ มี colonial แล้วก็เหมือนเป็นสถานที่สะสมงาน art ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็การมาเที่ยวที่นี่นะคะ เหมือนเหมือนเรามาเดินดูเดินชมบรรยากาศ ความโบราณ แล้วก็ประวัติศาสตร์ของเขา สวยงามแล้วก็น่ามาเที่ยวมากๆเลยค่ะ
และแน่นอนค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็น Hotel Matter เรื่องราวเรื่องโรงแรม วันก็ต้องพาทุกคนไปเที่ยวโรงแรมที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองโฮจิมินห์ค่ะ นั่นก็คือโรงแรม Caravelle โรงแรมแห่งนี้นะคะ เป็นโรงแรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในโฮจิมินห์เลยค่ะ มีอายุกว่า หกสิบ ปีเลยค่ะ แถมยังเป็นโรงแรมที่ถือเป็น iconic ของเมืองแห่งนี้ด้วย ไม่มีใครไม่รู้จักโรงแรมแห่งนี้ค่ะ ด้วยความที่ตัวโรงแรมตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ เป็นจุดที่สามารถเดินเท้าถึงสถานที่สำคัญสำคัญ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ รวมถึงจุดช้อปปิ้งหลักภายในเมืองด้วย ทำให้โรงแรมแห่งนี้เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยว และนักธุรกิจเป็นอย่างมากเลยค่ะ Caravelle ยังขึ้นชื่อเรื่อง high tea ค่ะ โดยจุดบริการ high tea หรือว่า coffee shop ของเขาเนี่ย อยู่ในบริเวณของ Café de l'Opéra ค่ะ จุดที่ถือว่าวิวดีแล้วก็มุมดีที่สุดเลย อยู่หัวมุมถนนเลยค่ะ วิวฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นวิวของตึกไซง่อนโอเปร่าเฮาส์ ตึกสวยสไตล์ colonial ที่เมื่อสมัยเมื่อชาวฝรั่งเศสอะค่ะ เข้ามาปกครองประเทศเวียดนามนะคะ ก็ใช้สถานที่แห่งนี้แหละค่ะ เป็นที่ hang out หาความสนุก และเป็นจุดนัดพบฟังเพลงชมละครที่โอเปร่าเฮาส์แห่งนี้เองค่ะ ภายในคาเฟ่มีผู้คนมานั่งคุยงาน คุยธุรกิจ และจิบกาแฟแน่นร้านตลอดทั้งวันเลยค่ะ ในส่วนของ high tea set ของเขานั้นนะคะ ก็มีความผสมผสาน อาหารว่างสไตล์เวียดนามเข้าไปค่ะ และแน่นอนค่ะว่าดูน่าอร่อยแล้วก็แปลกตาไม่เบาเลยค่ะ พื้นที่ของโรงแรมแห่งนี้นะคะ มีทั้งคาสิโนค่ะ ที่สามารถให้คนนอกเข้ามาเล่นได้ด้วย มีมุมนั่งชิลนะคะ นั่งชมวิว ชมบรรยากาศเมืองโฮจิมินห์ และยังมีร้านอาหารที่ตกแต่งสวยหรูอลังการ แล้วก็น่าอร่อยมากเลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ โรงแรมแห่งนี้อ่ะขึ้นชื่อว่ามีซีฟู้ดบุฟเฟ่ที่ดีที่สุด อลังการที่สุด และอร่อยที่สุดในเมืองด้วยค่ะ Caravelle ถือเป็นโรงแรม ห้า ดาวชื่อดังในเมืองโฮจิมินห์ค่ะ และยังเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราที่สุดของเมืองโฮจิมินห์ด้วยนะคะ เมืองโฮจิมินห์แห่งนี้นะคะสำหรับหวานนะถือว่ามีเสน่ห์แล้วก็น่าสนใจเมืองนึงเลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ สวยดูร่วมสมัยสบายแล้วก็ไม่เร่งรีบค่ะทำให้มีความรู้สึกผ่อนคลายมากเลยค่ะ ถ้าไม่นับรวมเรื่องการขับขี่บนท้องถนน ความวุ่นวายของมอเตอร์ไซค์นะคะ หวานว่าโฮจิมินห์แห่งนี้ค่ะ ถือเป็นเมืองที่น่ามาเที่ยวอีกเมืองหนึ่งมากเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากรู้เรื่องราวเรื่องโรงแรม ความพิเศษความ unique ของแต่ละสถานที่ อย่าลืมกดติดตามช่อง Hotel Matter ไว้นะคะ